เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สี่สิบเก้า แนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามข้อใดที่ก่อให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ไม่นำไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ หนึ่ง ประเทศเคนยาได้มีการนำเหมืองร้างมาปรับปรุง และฟื้นฟูเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ สอง ยุทธศาสตร์ในการลดการตัดไม้ทำลายป่าด้วยการจัดตั้งอุทยานนิเวศวิทยาในประเทศบราซิล สาม ประเทศออสเตรเลียจัดตั้งเขตอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ห้ามไม่ให้การประมงและสำรวจน้ำมันในเขตอนุรักษ์ สี่ ประเทศเกาหลีใต้มีนโยบายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการใช้น้ำมัน และเพิ่มการพึ่งพาตนเองด้านพลังงาน ห้า ประเทศจีน ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ร่วมมือกันในการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในทวีปแอนตาร์กติก โจทย์ข้อนี้นะ เขาก็ถามเกี่ยวกับแนวทางนะในการพัฒนาพื้นที่ที่ก่อให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะ แต่ไม่นำไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ซึ่งจริงๆแล้วข้อนี้เราก็ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยนะ เราก็แค่วิเคราะห์โจทย์แล้วก็อ่านช้อยนะ ข้อไหนที่ตรงกับโจทย์ก็เป็นคำตอบที่ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาข้อที่ไม่นำไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งนะ ประเทศเคนยามีการนำเหมืองร้างมาปรับปรุง ฟื้นฟูเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ แหล่งอนุรักษ์พันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เนี่ยก็สามารถเป็นที่ท่องเที่ยวได้ถูกไหม ต่อมาข้อที่สองนะ ลดการตัดไม้ทำลายป่าจัดตั้งอุทยาน นิเวศวิทยาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะ ให้ความรู้ความศึกษาแก่นักเรียนได้เนาะ การจัดตั้งอุทยานนิเวศวิทยาในประเทศบราซิล ทีนี้มาดูข้อที่สามนะ ออสเตรเลียจัดตั้งเขตอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนะ ห้ามไม่ให้การประมงและสำรวจน้ำมันในเขตอนุรักษ์ ข้อนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ พอมาข้อที่สี่เขาบอกว่าประเทศเกาหลีใต้มีนโยบายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการใช้น้ำมันและการพึ่งพาตนเองด้วยพลังงาน อย่างข้อที่สามเนี่ยมันยังมีสถานที่นะว่าจัดตั้งเขตอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลถูกไหม แต่ข้อที่สี่เนี่ยมันไม่มีสถานที่บอกเราด้วยซ้ำว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นที่ไหนถูกไหม เขาโจทย์ถามว่าไม่นำไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ถูกไหม อย่างข้อที่สามเนี่ยการจัดตั้งเขตอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล พอเรียกว่าอะไรพอฟื้นฟูจนดีแล้วเนี่ยมันก็ยังกลายเป็นสามมันก็จะสามารถกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ใช่ไหม แต่ไม่นำไปสู่เลยเนี่ย อย่างข้อสี่เนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าการ ว่าที่ไหนคือที่ท่องเที่ยวในประโยคนี้นะ มันไม่มีบอกด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นนะคำตอบที่ น่าจะตรงกับโจทย์ที่สุดนะ น่าจะเป็นข้อที่สี่นะ ก็คือประเทศเกาหลีใต้นะ มีนโยบายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและลดการใช้น้ำมัน และเพิ่มการพึ่งพาตนเองด้านพลังงาน ซึ่งมันอะเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็จริงนะ แต่เรายังไม่รู้แหล่งว่าเลยว่ามันจะเอาอะไรเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่สิบเก้า เนี่ยก็ตอบข้อสี่ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ อู้